สวัสดีค่ะ รุ่งทิพย์มงคลสุขค่ะ เป็นผู้ช่วยนักวิจัยของอาจารย์พัชระมงคลสุข อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ และเราจะมาแนะนำว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั้นจะใช้ได้สูงสุด ใช้ได้ประโยชน์สูงสุดอย่างไร กับพืชของเราในแต่ละชนิด อันดับแรกก่อนที่เราจะรู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์เรามารู้จักธรรมชาติของพืชกันก่อนค่ะ ธรรมชาติของพืชทุกชนิดจะมีความเป็นอยู่แบบปัจจัยสี่ คือที่อยู่อาศัยอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ซึ่งปัจจัยสี่ที่ว่าก็เหมือนคนเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องการปัจจัยสี่ พืชก็ต้องการปัจจัยสี่ ทีนี้ปัจจัยสี่ที่ว่านั้นนะของพืชที่อยู่อาศัยมายังไง ที่อยู่อาศัยก็คือดิน ดิน ดินจะเป็นที่อยู่ และก็เป็นอาหารของพืช เพราะฉะนั้นดินสำคัญใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วไอ้เครื่องนุ่งห่มกับยารักษาโรคล่ะ ไอ้สองสิ่งนี้พืชสร้างได้เอง เพราะอะไร เพราะพืชสร้างเปลือกได้เอง เปลือกก็คือเครื่องนุ่งห่ม ส่วนยารักษาโรคนั้นพืชเวลาที่เขาได้อาหารแล้วเนี่ย เขาก็จะสกัด สกัดออกไปเป็นสารตัวนั้นตัวนี้ อย่างเช่น เมื่อสมัยโบราณเนี่ย เรากินยาสมุนไพรถูกไหม ยาสมุนไพรก็คือสารเคมีที่พืชสกัดได้เอง หลังจากได้รับอาหารไปเรียบร้อยแล้ว นั่นเองค่ะ ทีนี้การลำเลียงของพืชที่อยู่ในดินที่เขาจะเอาอาหารขึ้นไปเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรอีก ปัจจัยที่ว่านั้นก็คือน้ำ น้ำจะช่วยละลายสารอาหารจากดิน ขึ้นไปสู่บนยอด พืชจะกินอาหารแบบนี้จากดินขึ้นสู่ยอด และจะกระจายไปทั่วลำต้น จากสไลด์เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเคลื่อนที่ของโมเลกุลไปทั่วลำต้น จากใบจากรากแล้วก็ลำต้น นี่คือการเคลื่อนที่แบบวิทยาศาสตร์ แต่ทีนี้เราเนี่ยมองไม่เห็นหรอกว่ามันเคลื่อนที่แบบไหน อาจารย์จะอธิบายว่าจะเคลื่อนที่จากรากขึ้นสู่ยอดในทิศทางเดียว แต่เวลาที่พืชสังเคราะห์แสงจากใบนี่ค่ะ ใบสังเคราะห์แสงเสร็จ มันก็จะลงกระจายลงมาที่ราก จากใบลงราก เพื่อให้สร้างแรงดึงดูดระหว่างน้ำกับความเข้มข้นของรากเนี่ยขึ้นสู่ยอด พืชจะทำงานแค่นี้ นี่คือหลักง่ายๆของการทำงานของพืช ทีนี้สาเหตุที่ทำให้พืชไม่โตมีอะไรบ้าง สาเหตุที่ทำให้พืชไม่โตเนี่ยก็มาจากดิน น้ำ ภูมิอากาศ แสง พี เอช ในดิน พี เอช ในน้ำ โรคพืช แล้วก็สายพันธุ์ที่เราคัดเลือก สายพันธุ์ที่เราคัดเลือกเนี่ยเรากำหนดได้ โรคพืชเราสามารถช่วยได้ พี เอช ของน้ำเราสามารถทำได้ แต่สิ่งที่เรากำหนดไม่ได้เลยคือภูมิอากาศแสง และปริมาณน้ำฝน อันเนี้ยสามสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ แต่เราช่วยพืชได้โดยสร้างภูมิคุ้มกันให้พืช ให้เขามีภูมิต้านทาน แล้วก็ทนต่อความแล้ง ทนต่อภูมิอากาศที่ทารุณ ทนต่อสภาพแสงที่มีความเข้มสูงๆได้ โดยอะไรคะ โดยการที่เราให้อาหารพืชให้เต็มที่ เวลาที่พืชกินอาหารเต็มที่แล้วเนี่ย พืชก็จะมีความแข็งแรง เปรียบเหมือนกับเราที่ได้กินอาหาร ได้สารอาหารเต็มที่ เราก็จะแข็งแรง แล้วเวลาที่มันมีโรคระบาดหรืออะไรที่เข้ามาเนี่ย เราก็จะช่วยตัวเองได้เบื้องต้น เพราะฉะนั้นพืชก็เช่นกัน เพราะพืชก็คือสิ่งมีชีวิต แค่พืชพูดออกมาเป็นภาษาไม่ได้ แต่พืชแสดงอาการของการขาดธาตุอาหารได้ เพราะฉะนั้นเรา เราช่วยพืชได้ตรงไหน เราควรจะช่วยพืชให้ตรงจุดตรงนั้นค่ะ ธาตุอาหารที่พืชต้องการคืออะไร เราก็ต้องมารู้จักก่อนถูกไหมคะว่าพืชต้องการกินอะไรเป็นอาหารบ้าง อันดับแรก หนีไม่พ้นเลยคือ เอ็น พี แล้วก็ เค นี่คือธาตุอาหารหลัก ทีนี้นักวิทยาศาสตร์เขาแบ่งยังไง ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมเขาแบ่งจากไหน เขาแบ่งจากความต้องการของพืช ธาตุอาหารหลักคือสิ่งที่พืชขาดไม่ได้ ขาดแล้วตาย เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยเป็นโครงสร้างของพืช ส่วนโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวที่พืชเอาไว้สร้างเนื้อเยื่อ แล้วก็สร้างลูก เพราะฉะนั้นสามตัวเนี่ยขาดไม่ได้ ถ้าขาดแล้วพืชจะแสดงอาการทันทีแล้วก็ตาย จึงจัดเป็นธาตุอาหารหลัก ทีนี้ธาตุอาหารรอง คือพืชขาดได้ แต่จะแสดงอาการทันทีเช่นกัน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยซัลเฟอร์ แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียม สามตัวนี้มีความสำคัญยังไง แคลเซียมมีความสำคัญในเรื่องของการสร้างเนื้อเยื่อ สร้างเนื้อเยื่อเจริญ ต้นพืชจะโต รากพืชจะยืด อันนี้ใช้แคลเซียมสร้าง ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์จะช่วยในเรื่องของดอก ในเรื่องของการจัดกลิ่น ดอกไม้หอม กลิ่นทุเรียน กลิ่นกุหลาบ กลิ่นมะลิ นี่คือส่วนประกอบจากซัลเฟอร์ และซัลเฟอร์ยังเป็นส่วนประกอบอยู่ในกรดอะมิโน ซึ่งพืชใช้กรดอะมิโนนี้ในการเอาไปสร้างฮอร์โมนพืช ส่วนแมกนีเซียม แมกนีเซียมนี่สำคัญมาก เพราะว่าสีเขียวที่เห็นนี่ไม่ได้มาจากไนโตรเจนอย่างเดียว ยังมาจากแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมช่วยในการสังเคราะห์แสง ถ้าพืชขาดที่ใบเนี่ย ถ้าขาดแมกนีเซียมเราจะสังเกตเห็นเส้นใบชัดเจน เพราะว่าพืชเนี่ยต้องการสังเคราะห์แสงโดยใช้แมกนีเซียมในการหายใจและในกระบวนการ เป็นสารเคมีที่ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงให้เร็วขึ้นรับแสงมาแล้วก็ส่งแสงไปแปลเป็นธาตุอาหาร ส่วนธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารเสริมมันได้มันต้องการนิดเดียวค่ะนิดเดียวจริงๆแต่ขาดไม่ได้เพราะอะไร เรามาดูอย่างคลอรีนคลอรีนเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยในกระบวนการสุกของสารซึ่งมันอยู่ในส่วนประกอบของอะมิโน ตัวพระเอกเลยก็คือโบรอนเราอยากได้ผลไม้หวานเราอยากให้ผสมออกมาเป็นลูกเร็วเราอยากให้ผลไม้เนี่ยมีกลิ่นน่ารับประทานโบรอนเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าดินตรงไหนขาดโบรอนปลูกยังไงก็ไม่หวานอย่างเช่นแก้วมังกรไม่หวานเพราะฉะนั้นทางเวียดนามเนี่ยต้องการต้องการสารโบรอนมากเพราะว่าดินที่นั่นเขาจะขาดโบรอนสูง ส่วนแมงกานีสแมงกานีสจะช่วยเป็นเรื่องของภูมิต้านทานแมงกานีสจะช่วยในเรื่องของ กระบวนการสังเคราะห์แสงอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าขาดแมกนีเซียมขาดแมงกานีสขาดไนโตรเจนพวกนี้จะแสดงอาการซีดเหลืองแต่ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นแมงกานีสเนี่ยพืชจะออกใบสีขาวเลยเพราะคลอโรฟิลไม่มีแมงกานีสเป็นตัวประกอบ ตัวเหล็ก สังกะสีทองแดงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่อยู่ในอะมิโนทั้งนั้นเหล็กเปรียบเสมือน ธาตุเหล็กที่อยู่ในเลือดของเราตัวนี้จะเป็นตัวที่วิ่งวิ่งทั่วทั้งลำต้นเพื่อช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสง อาจจะอาจจะถ้าเกิดขาดเนี่ย เหล็กจะมีอยู่ในหญ้ามากจะสังเกตว่าหญ้าแต่ละที่เนี่ยขึ้นดีมากเลยแล้วก็ขึ้นเร็วมากเพราะว่าหญ้ามี กระบวนการที่ดึงเหล็กจากธาตุดินจากดินเนี่ยขึ้นมาใช้เพราะฉะนั้นหญ้าจะไม่กลัวการขาดเหล็กจะเป็นตัวดึงการสังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าขาดธาตุเหล็กพืชก็จะซีดเช่นกัน สังกะสีจะช่วยเรื่องของการต้านภูมิต้านทาน และตัวที่เราค้นพบใหม่ว่ามันขาดไม่ได้ก็คือนิกเกิล นิกเกิลเนี่ยช่วยเรื่องอะไรนิกเกิลเป็นเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์อยู่ในพืชเอนไซม์ที่ช่วยย่อยไนโตรเจนออกมาถ้าขาดนิกเกิลเมื่อไหร่ ไม่ว่าคุณจะใส่นิกใส่ไนโตรเจนไปมากแค่ไหนในดิน ปรากฏว่าพืชเอาไปใช้ไม่ได้เลยเพราะพืชไม่มีเอนไซม์ย่อยเปรียบเสมือนคุณไม่มีเอนไซม์ย่อยน้ำนม คุณย่อยน้ำนมวัวไม่ได้คุณกินเข้าไปมันก็ไม่ช่วยท้องเสียอีกต่างหากพืชเช่นกันค่ะพืชมีนิกเกิลเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ในการใช้ไนโตรเจนเพราะฉะนั้นขาดก็ไม่ได้เช่นกันแต่มันต้องการนิดเดียวจึงจัดเป็นธาตุอาหารเสริม เมื่อเรารู้แล้วว่าพืชต้องการอะไรบ้าง เราก็มาดูว่า แล้วเวอร์แพลนล่ะ เวอร์แพลนคืออะไร แล้วทำไมเราต้องใช้เวอร์แพลนเป็นส่วนที่เราได้มาจากสารธรรมชาติซึ่งเราเรียกว่าฮิวมัสฮิวมัสคืออะไรก่อนฮิวมัสก็คือการสะสมของซากพืชซากสัตว์ในดิน นับเป็นเวลาหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา จนกลายเป็นดินอีกชั้นหนึ่งที่เวลาเขาสกัดถ่านหินเขาก็จะดึงเอาทั้งหมดธาตุพวกนี้ขึ้นไปแล้วก็สกัดเอาฮิวมัสทิ้งเพราะมันใช้ไม่ได้เนื่องจากฮิวมัสนั้นมันไม่นำไฟฟ้าเขาก็เอาแต่ถ่านหินไปใช้แล้วก็ทิ้งฮิวมัสออกมานักวิทยาศาสตร์พบว่าไอ้ฮิวมัสตัวนี้มันมีประโยชน์ในการเกษตรจึงดึงเอาฮิวมัสนั้นมาทำกรรมวิธีในการย่อยให้ฮิวมัสนั้นอนุภาคเล็กลงเพราะว่าเวลาที่ฮิวมัสมันใหญ่เนี่ยอนุภาคมันใหญ่เนี่ยพืชกินไม่ได้พืชย่อยไม่ได้ จำในธรรมชาติทำไมฮิวมัสพืชกินได้เพราะในธรรมชาตินั้นมีจุลินทรีย์หน้าดินช่วยย่อยฮิวมัสทั้งไส้เดือนฝอยทั้ง ฮิวเอ่อทั้งแบคทีเรียช่วยเพราะฉะนั้น ฮิวมัสก็จะเล็กลง เราก็เลยรู้แล้วว่า พืชกินได้แต่ humic acid ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กมาก อนุภาคนี้เราก็เลยเอามาทำอยู่ในห้องแลบออกมาจาก จากฮิวมัสให้เป็น humic acid พวก humic acid เนี่ยมันออกมาเวลาที่มันละลายน้ำเนี่ยมันจะออกมาอยู่ในรูปของไอออนก็คือมีขั้วบวกกับขั้วลบ ขั้วบวกกับขั้วลบดีตรงที่เวลาเข้าสู่พืชเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปสู่ตัวพืชได้เลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเยื่อเลือกผ่านเนื่องจากที่พืชมีรูพรุนทั้งทั้งต้นเลยถึงรากก็มีรูพรุนทั้งทั้งหมดเลยไอ้รูพรุนตรงเนี้ยทำให้อนุภาคอีออนบวกอีออนลบเนี่ยมันเข้าไปได้พออีออนบวกอีออนลบเข้าไปมันจะมีทั้ง อ่าอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ว่า ธาตุอาหารที่พืชต้องการมีอะไรในเวอร์แพลนท์มีตัวนั้นแล้วพอมันเข้าไปในพืชปุ๊บมันก็จะเข้าไปเป็นสารประกอบอาหารเนี่ยมันเข้าไปทีละตัวเข้าไปเป็นเหล็กเข้าไปเป็นสังกะสีเข้าไปเป็นคลอรีนแต่ว่าเวลาที่มันเข้าไปในพืชปั๊บมันจะไปรวมตัวกันรวมตัวกันเป็นสารประกอบตัวหนึ่งอาจจะไปเป็นคาร์โบไฮเดรตอาจจะไปเป็นสาร quino quinolic acid ซึ่ง เราก็เอามาสกัดเป็นยารักษาโรคอันเนี้ยพืชเอาไปรวมด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่ มหัศจรรย์ในพืชเพราะฉะนั้นในเวอร์แพลนเนี่ยเมื่อมันมีสารครบทุกตัวแล้วเนี่ยมันก็จะช่วย ช่วยในเรื่องของการต้าน ภูมิคุ้มกันมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาลำต้นแข็งแรงเพราะอาหารครบอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่า เวลาที่พืชเจอ เขาเรียกว่าภาวะที่วิกฤตหรือรุนแรงถ้าพืชกินอาหารได้ครบพืชก็จะสามารถยืนยืนอยู่ได้ต้านโรคต้านทานได้ นี่แหละพอเราใส่เวอร์แพลนฉีดเวอร์แพลนเข้าไป เวอร์แพลนจะไปช่วยให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันพวกนี้ขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยต้านทานโรคได้ แล้วก็ โตเร็ว เนื่องจากในสารพวกนี้มันจะไปประกอบเป็นอะมิโน อะมิโนก็จะไปรวมกันเป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนพืชมีทั้งหมด ห้า ชนิด คือออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน แอบไซซิก acid และเอทิลีน ห้า ตัวนี้พืชสร้างได้เอง เมื่อพืชได้อาหารครบปุ๊บ ระบบพืชจะทำงานทันที พอทำงานว่าออกซินทำงานอะไร ออกซินมีหน้าที่ยืดยอดยืดราก ทำให้ต้นโต ไซโตไคนินล่ะ ไซโตไคนินเนี่ย พืชจะสร้างเมื่อต่อเมื่ออาหารที่พืชต้องการครบปุ๊บ มันก็จะสร้างรอบต้นให้อ้วนขึ้น ให้อ้วน รอบต้นอ้วนขึ้น กิ่งก้านออก ส่วนจิบเบอเรลลิน จิบเบอเรลลินจะช่วยตอนที่พืชเนี่ยเขา มีดอก ยืดดอก ยืดข้อออกมาเพื่อให้ เขาเรียกว่าช่อง ช่อง ช่องไฟของการติดลูกเนี่ย ทำให้ลูกมันใหญ่ขึ้นได้ abscisic acid จะทำงานก็ต่อเมื่อเราจะเห็นชัดในข้าว เวลาที่ข้าวมันไม่พร้อมที่จะงอก มันก็จะอยู่ในเมล็ดก่อน กิน กินคาร์โบไฮเดรตในเมล็ด เขาเรียกว่ากินแป้งในเมล็ดก่อน มันเป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อน ซึ่งถ้าพอถึงเวลาที่ ได้ผลได้ได้ได้อุณหภูมิแล้วก็ที่ที่เหมาะสมแล้วเนี่ยข้าวก็จะงอก หรือว่าเมล็ดมะม่วงหรือเมล็ดต่างๆที่ พืชสร้างขึ้นมาเนี่ยมันถึงเวลามันงอก เพราะว่า abscisic acid บอกว่างอกได้ อันนี้คือการทำงานของ abscisic acid ส่วนเอทิลีนตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ เพราะเอทิลีนเป็นตัวกระตุ้นให้สุกไว ส่วนอัตราการใช้อะค่ะ อัตราการใช้ ของ World Plant เนี่ย อัตราการใช้ของ World Plant เนี่ยเราจะกำหนดไว้ว่า หนึ่ง ช้อนต่อ ยี่สิบ ลิตร น้ำ ยี่สิบ ลิตร อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละท่านเลย แต่ละสวนเลยว่าหน้างานของแต่ละสวนเนี่ย มันโทรมมากไหม หรือว่ามันดีแล้ว ถ้าดีแล้วเนี่ยใช้ตามปกติที่เราแนะนำที่ข้างซอง แต่ถ้าเกิดว่าโทรมมากๆ ขอแนะนำให้ใช้ถี่ขึ้น ในในความเข้มข้นเท่าเดิมแต่ใช้ถี่ขึ้น เช่น อาจจะ สามถึงห้า วัน ทีนี้เมื่อมี World Plant แล้ว มันก็ต้องมีไคโตซานเป็นคู่หูกัน ไคโตซานคืออะไรล่ะ ไคโตซานสำคัญยังไง ไคโตซาน ได้มาจากสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักกันดีก็คือกุ้ง ปู หมึกกระดอง แต่สารไคโตซานที่เราเอามาเป็นคู่หูเนี่ย มันมาจากกุ้งและก็ปูแค่นั้นค่ะ ไคโตซานช่วยอะไร ไคโตซานช่วยในเรื่องของการ จับให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น เนื่องจากว่าไคโตซานเนี่ยเป็นสารที่มีองค์ประกอบคล้ายกับพืช คล้ายกับผนังเซลล์ของพืช องค์ประกอบของเปลือกกุ้งก็คล้ายกับเปลือกต้นไม้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เอามาสกัดด้วยสารเคมีให้มันมีอนุภาคเล็กลงจากมันมันมันมาจากไคติน ไคตินคือเปลือกกุ้ง เราใช้กรดย่อยออกมาให้กลายเป็นไคโตซาน เล็กที่สุดของของสูตรไคโตซานก็คือโอลิโกเมอร์ แต่ว่า พอเป็นโอลิโกเมอร์เนี่ย มันก็จะละลายน้ำแล้วก็ละลายได้ในกรด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฉีดไคโตซาน มันก็เลยเป็นผลพลอยได้ในการช่วยไล่แมลงได้ ทีนี้ไคโตซานทำหน้าที่ตรงไหน ทำหน้าที่ให้พืชตรงที่ไปเสริมสร้างเนื้อเยื่อพืชให้แข็งแรง และยังช่วยในเรื่องของการ จับให้ เวอร์แพลนเนี่ยเข้าไปในพืชได้สนิทโดยแนบไปเลย เพราะว่าไคโตซานพอ พอแห้งแล้วเขาจะเป็นผิวเคลือบให้มันขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไคโตซานเราใช้ไคโตซานฉีด จะสังเกตว่าขั้วจะเหนียวขึ้น ซึ่ง อันเนี้ยก็เป็นผลพลอยได้ที่เรา คิดค้นออกมาว่าไคโตซานมีความจำเป็นต่อการเกษตรในเรื่องของพืชผลเหมือนกันค่ะ ทีนี้มาถึงหน้าที่ของไคโตซาน ไคโตซานเนี่ยนะมันมีหน้าที่ที่ทำให้โครงสร้างแข็งแรง เพราะอะไร เพราะ ในไคโตซานมีส่วนประกอบที่เหมือนผนังเซลล์ของพืชแล้ว อันดับแรก อันดับที่สอง ไคโตซานยังมีกรดอะมิโนอิสระ ซึ่งช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันในโรคพืชได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไคโตซานเนี่ยเราฉีดไปที่รากจะสังเกตว่ารากพืชจะเจริญได้ดีมาก เพราะว่าไคโตซานนอกจากไปช่วยสร้างเนื้อเยื่อแล้ว ยังไปช่วยเรื่องของการเคลือบปิด ทำให้ ไอตัวตัวหมวกรากแข็งแรงขึ้น เนี่ยคือประโยชน์อันดับต้นๆของไคโตซาน อันดับต่อมาคือ เราไม่รู้หรอกว่าน้ำซึ่งเป็นปัจจัยที่เราใช้ละลายลงไปในดิน น้ำที่เราใช้ละลายอยู่ใน คู่หูเนี่ย มันมี พี เอช เท่าไหร่ เพราะเราคงไม่ไปนั่งวัด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้น้ำเนี่ยแล้วมีไคโตซานอยู่ น้ำจะถูกปรับสภาพให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช เพราะว่าในแขนว่างๆของไคโตซานเนี่ยเขาจะเป็นตัวดักจับ เพราะฉะนั้นไคโตซานเนี่ยใช้ช่วยดักจับไขมัน ดักจับโลหะหนัก ณ ปัจจุบันนี้เราใช้ไคโตซานในอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ช่วยในการดักจับ โลหะหนัก ไม่ให้มันตกลงมาที่ ตามกฎหมายของของโรงงาน เพราะฉะนั้นไคโตซานก็เลยช่วยปรับสภาพ ให้น้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นกลางมากขึ้น ทำให้ใช้ได้ผล พี เอช น้ำเนี่ยเหมาะมันต้องเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยนะคะ เพราะว่า พี เอช ที่มันแก่ไปอย่างน้ำกระด้างเนี่ยน้ำที่มีมีแคลเซียมสูงๆเวลาซักผ้า จะสังเกตว่าไม่มีฟอง ใช้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีฟอง เหมือนกัน เวลาที่มี พี เอช สูงๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถละลายสารออกมาได้ดี เพราะฉะนั้น สมมุติว่าเราใช้ พี เอช สูงๆในการละลายคู่หู ในในการละลายเวอร์แพลนตัวเดียวที่ไม่มีไคโตซานผสม สารมันจะทำงานได้ไม่ดี มันจะตอบสนองช้าลง เพราะ พี เอช ของน้ำมีผล เวลาที่เราใช้คู่หูลงไป ปรากฏว่า ทุกอย่างมันจะเร็วเหมือนเดิม ทำให้ประสิทธิภาพของเวอร์แพลนเนี่ยทำงานได้ดีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไคโตซานก็เลยเป็นตัวช่วยอันดับ แรกเลยที่จะช่วยให้ทั้งดินและน้ำมีสภาพ พี เอช ที่เป็นกลางและเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เวลาที่เราเอาไปแช่ท่อนพันธุ์ทำไมมันถึงได้มีรากยืดออกมา เพราะว่าไคโตซานมีอะมิโนอิสระอย่างที่อาจารย์บอก เพราะฉะนั้นอะมิโนอิสระตัวเนี้ย มันก็เป็นอาหารของพืชได้ พืชพอได้อาหารปั๊บมันก็จะขยายรากออกมา เพราะเขามีสัญญาณว่าอ่ะมีอาหารแล้วนะ เพราะเราเวลาที่เราละลายละลายแช่ท่อนพันธุ์ทั้งข้าวทั้ง ท่อนพันธุ์ของมันเนี่ยเราจะละลายพร้อมคู่หู มันจะมีอาหาร พอมีอาหารปุ๊บรากก็จะงอกทันที เพราะฉะนั้นการงอกจึงมี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราถือว่าการงอกออกมาเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดความสูญเสีย ออกไปได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้มีคู่หูไปแล้วทำไมมันต้องมีหญิงเกษตรจำได้ไหมคะว่าอาจารย์พูดตั้งแต่ต้นเลยว่า ปัจจัยสี่ของพืชมีอะไรที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหาร อาหารและที่อยู่อาศัยนั้นเป็นที่เดียวกันคือดิน เพราะฉะนั้นดินจึงมีส่วนประกอบที่สำคัญ และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการเจริญเติบโตของพืช ทีนี้เราจะมาช่วยดินยังไงให้ดินมีความสมบูรณ์มากที่สุดดินในปัจจุบันนี้มันไม่สมบูรณ์เพราะอะไร เพราะว่าในดินเนี่ยมีปฏิกิริยาของดิน ปฏิกิริยาของดินจะประกอบไปด้วยสารเคมีที่อยู่ในดินอยู่แล้ว สัตว์หน้าดิน เช่นพวกไส้เดือนฝอย และแบคทีเรีย ยีสต์ รา พวกนี้อยู่ในดินทั้งหมด แต่มันไม่สมดุลแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนย้อนไปร้อยปีพันปีที่แล้วมาเนี่ย เราปลูกพืชแบบ แล้วแต่ได้ อะไรก็ได้ ให้ฝนเลี้ยงให้เทวดาเลี้ยง แต่ปัจจุบันเนี้ยดินเราถูกปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทั้งหมด เนื่องมาจากพฤติกรรมของมนุษย์ที่คิดแทนพืชว่า อ้าว ช่วงนี้นะ ทำดอก ทำลูกนะ ใบมันต้องสังเคราะห์แสงเยอะๆ เพราะฉะนั้นต้องใส่ไนโตรเจนไปเยอะ พืชกินได้นิดเดียวที่เหลือคืออะไรทิ้งไว้ในดิน เราทิ้งไว้ในดินมาเป็นร้อยปี เราทิ้งไว้ในดินมาเป็นร้อยปี มันจึงถูกบล็อกด้วยอลูมิเนียมออกไซด์ สารตัวนี้บล็อกไนโตรเจนทำให้พืชใช้ไม่ได้และเปลี่ยนสภาพดินแถวนั้นทุกที่ในประเทศให้เป็นกรดทั้งหมดลองตรวจดูได้ค่ะว่าดินถูกเปลี่ยนโครงสร้างไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น เรา ย้อนกลับมา สู่ธรรมชาติด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ฉะนั้นจึงได้กำเนิดหญิงเกษตรขึ้นมา หญิงเกษตร มีประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะว่าหญิงเกษตรนั้นเป็นอินทรีย์ล้วนๆโดยที่ไม่มีสารเคมีเจือปน ทำให้พืชกินได้โดยที่ไม่มีผลต่อดินระยะยาวด้วย ทีนี้ หญิงเกษตรประกอบไปด้วยอะไรหญิงเกษตรจะประกอบไปด้วย ซากพืชซากสัตว์ การหมักใบไม้ที่บ่มมายาวนานมากโดยใช้จุลินทรีย์เป็นตัวช่วยย่อย และหญิงเกษตร ยังประกอบไปด้วยส่วนประกอบของเวอร์แพลน เวอร์แพลนซึ่งเราบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาหารเขาสมบูรณ์มาก เพราะฉะนั้นเราไม่ เราเราคำนึงถึงว่าปุ๋ยอินทรีย์มีจุดอ่อนอยู่ข้อเดียวคือ มีธาตุอาหารน้อยเพราะฉะนั้นเราจึงได้ใส่เวอร์แพลนลงไปเพื่อเพิ่มธาตุอาหาร แต่ ยังไม่พอค่ะเรายังเพิ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยให้ธาตุอาหารนั้นออกมาเป็นอนุภาคที่เล็กมากที่สุดให้ซึมเข้าไปในพืชมากที่สุดทำให้ เวลาสวนที่ใช้หญิงเกษตรเนี่ย ไม่ขาดสารอาหารและมีสารอาหารที่สมบูรณ์ดิน ดินตรงนั้นยังสมบูรณ์ไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปนั้นช่วยทำให้ดินบริเวณนั้นมีรูพรุนมากขึ้นปรับโครงสร้างของดินให้กลับมาสู่ธรรมชาติเหมือนเมื่อพันปีที่แล้วคือมีซากพืชซากสัตว์ มีช่องว่างช่องว่างที่ว่านี้มันช่วยอะไรช่วยทำให้รากพืชเดินได้ง่ายขึ้นเดินได้มากขึ้นก็หาอาหารได้ไกลขึ้น นี่คือประโยชน์ของหญิงเกษตร แต่เรามีความพิเศษกว่านั้นอีกค่ะ ที่ว่าพิเศษกว่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าจุลินทรีย์ที่เราใช้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าจุลินทรีย์บาซิลัสซับติลิสซึ่งเป็นพระเอกตัวเนี้ย ช่วยให้เกิดเวลาที่มันกินอาหารเสร็จมันจะคายอะเซปติกออกมาอะเซปติกเนี่ยมันเกิด clear zone clear zone ที่ว่าก็คือ เป็นสารอะเซปติกช่วยป้องกันการเกิดโรคมันจะไม่ให้เชื้อสาเหตุของโรคเนี่ยเข้ามารบกวนที่ราก สังเกตไหมว่าเวลาฝนตก หลังฝนตกทุกคนทุกสวนก็จะบอกว่ามาแล้ว เพื่อนกันเพื่อนเก่า ไฟทอปธอร่า ไฟทอปธอร่าจะเข้าสวนทันที ที่จริงไม่ใช่ไฟทอปธอร่าเข้าสวนทันที แต่มันอยู่ตรงนั้นแหละ พอมีสภาพเหมาะสมคือความเป็นกรดสูงๆ หลังฝนตกปุ๊บเนี่ย ในบรรยากาศของเราเนี่ยค่ะ จะประกอบไปด้วยไนโตรเจนทุกอย่างมันจะลอยล่องลอยอยู่ในอากาศ มีประจุอยู่ในอากาศด้วย เวลาที่เราเวลาที่เราทำมือตั้งสมาธิแล้วทำมืออย่างเงี้ย เราจะสังเกตว่ามันจะมีตัวที่ดันดันมือเราด้วย นั่นคือในอากาศมีประจุ มีสารทุกอย่างล่องลอยอยู่ในอากาศ สารพวกนี้เวลาที่โดนน้ำฝนมันก็จะลงที่ดิน ไนโตรเจนก็เช่นกัน ไนโตรเจนลงไปที่ดิน ทำให้ดินมีความเป็นกรด เป็นสภาพที่เหมาะสมกับเชื้อราสาเหตุโรคพืชมาก เชื้อราจะชอบความเป็นกรด เพราะฉะนั้นหลังฝนตกหรือหน้าฝน เชื้อสาเหตุโรคจะเจริญได้ดีทุกโรค สวนไหนที่ใช้หญิงเกษตรเป็นประจำเนี่ย จะปรากฏว่าไอเชื้อสาเหตุโรคไม่เข้าเลย เพราะอะไรคะ เพราะว่าเชื้อสาเหตุโรคพืชเนี่ยชอบความเป็นกรด แต่ไอเชื้อของเราเนี่ยแบคทีเรียของเราเนี่ยมันสร้างความเป็นด่าง เชื้อราเส้นใยของเชื้อราเดินมาที่ความเป็นด่างไม่ได้ พอมันเดินมาที่ความเป็นด่างไม่ได้ มันก็หยุดการเจริญเติบโต มันก็หดกลับไปอยู่ที่เดิม ส่วนแบคทีเรียของเราก็เจริญเจริญไปจนถึงจุดหนึ่งไอ clear zone ที่มันแสดงที่ไอ aseptic ที่มันออกสาร aseptic ที่มันออกมาเนี่ยมันก็ฆ่าตัวมันด้วยเพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด วันเติมทีหนึ่งหญิงเกษตร แล้วทุกอย่างวงจรมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้หญิงเกษตรเนี่ยจะเติมทุก ยี่สิบ วัน เพื่อให้วงจรของแบคทีเรียทำงานได้ดี แบคทีเรียที่ใส่ลงไปในหญิงเกษตรไม่ใช่เชื้อสาเหตุของโรคทั้งยังช่วยให้ย่อยอาหารบริเวณนั้นทำให้ดินบริเวณนั้นดี เหมาะสมกับพืช เพราะพืชไม่ได้ชอบกรด พืชชอบความเป็นกลางถึงด่างในแต่ละชนิดค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้หญิงเกษตร จึงทำให้ต้นไม้เจริญดีแล้วก็ชอบ ชอบรากก็ออกงาม ต้นก็สูงขึ้น เพราะอาหารมันครบ จึงใช้ได้ดีสำหรับทุกทุกสวนเลย ไม่ว่าจะเป็นปาล์มสวนทุเรียน ยางพารา ข้าว ทุกอย่างจะดีหมด เพราะดินมันดี ปัจจัยสี่ของพืชดี สิ่งมีชีวิตก็จะเจริญทำไมต้องใช้สามเกลอเวอร์แพลน เพราะสามเกลอเวอร์แพลนนั้นมันทำงานเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน ทำงานเสริมฤทธิ์ยังไง เสริมฤทธิ์โดยหญิงเกษตรจะช่วยในเรื่องของรากและดิน ตัวเวอร์แพลนจะเป็นอาหารเป็นอะมิโนซึ่งเป็นอาหารของพืช และไคโตซานจะเป็นตัวที่เสริมฤทธิ์ทำให้สองตัวนั้นมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ในแง่ของเกษตรกร สามเกลอเวิลด์แพลนท์จะช่วยพี่น้องเกษตรกรโดยการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และที่แน่นอนคือมันไม่มีสารพิษ สารพิษที่ว่านั้นเป็นพวกโลหะหนักค่ะ มันไม่มีสารพิษเจือปน ใช้ได้โดยสบายไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ตกค้าง และเพิ่มผลกำไร แน่นอนเมื่อเพิ่มผลกำไรแล้วเกษตรกรรมไทยก็จะยั่งยืนค่ะ